สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาหาสาเหตุของน้ำเข้าถัง honda zoomer x ครับผม มันเข้าตรงไหนนะครับ วิธีตรวจเช็คแบบพื้นฐานนะครับผม เอาแบบที่เราพอจะทำได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ มันมีรูอากาศอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม มันตันนะครับ เพราะว่าพวกดินพวกอะไรมันมาเกาะตรงในรูนี้นะครับ เดี๋ยวเราถอดกันดูนะครับว่ามันจะเกาะตรงไหนนะครับ ถอดออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากมันจะตันอยู่บริเวณนี้นะครับผม ครับ ตรงนี้นะครับคือจุดสำคัญของเขานะครับผม เวลาน้ำไหลลงมานะครับ จะมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มันจะมีท่ออยู่ตรงนี้นะครับ น้ำมันระบายไม่ได้ครับ เพราะว่ามันตันไงครับผม ดูนะครับ รูมันตันครับผม ทำให้น้ำมันไปขังครับ เวลาน้ำฝนลงมาตรงนี้
โรตีน้ำตาล
น้ำฝนมันจะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไหลลงรูนี้ไม่ได้นะครับผม ก็ให้เราถอดมาแคะออกนะครับ แคะรูตรงนี้นะครับผม ก็จะแก้ปัญหาน้ำเข้าถังได้นะครับผม เพราะว่าถ้ามันระบายไม่ได้นะครับ ถ้าระบายไม่ได้มันก็จะล้นเต็มตรงนี้นะครับผม เต็มบริเวณฝาถังน้ำมันนะครับผม นี่มันจะล้นเต็มเลยนะครับ ซึ่งฝาถังน้ำมันของเราจะมีรูอากาศเล็กๆอยู่ตรงด้านข้างนี้นะครับผม น้ำก็จะซึมเข้าด้านข้างได้นะครับผม ก็ควรหมั่นตรวจสภาพไอ้เจ้าแผ่นยางตรงนี้ให้ดีนะครับผม ถ้ามันโล่งมันไม่มีฝุ่นอะไรตันก็ไม่มีปัญหาครับ เรื่องระบบน้ำเข้าถังนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ